วันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันนะคะก็ทำให้แหล่งท่องเที่ยวไทยทั่วประเทศมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่ค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียวค่ะโดยเฉพาะยอดดอยในพื้นที่ภาคเหนือนะคะซึ่งอากาศค่อนข้างหนาวเย็นบางแห่งพบว่ามีน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยและกิ่วแม่ปาน 8 องศาเซลเซียสทำให้เกิดน้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบบนยอดหญ้าบริเวณยอดดอยก็สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเยือนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดต่อเนื่องหลายวันอย่างนี้ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวดอยอินทนนท์ 5,312 คนค่ะในจำนวนนี้ก็เป็นชาวต่างชาติ 106 คน ส่วนที่น้ำตกภูซางน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทยในอุทยานแห่งชาติน้ำตกภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าไปพักผ่อนแม้ว่าสภาพอากาศจะหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-14 องศาเซลเซียสแต่ว่าภายในน้ำตกก็ยังมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นักท่องเที่ยวก็รอชมฝูงค้างคาวบินออกจากถ้ำบนเขาหน่อเขาแก้วในตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยโดยปีนี้ค่ะจังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมชมทิวทัศน์เขาหน่อเขาแก้วแล้วชมค้างคาวณลานกิจกรรมตลาดต้องชมริมทางที่ลานโพเทศบาลตำบลบ้านแดนเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและอาหารให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ